สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบสี่ ฮะ ตอนนี้เราอยู่หน้าตลาดกับแก้ เราก็จะมาดูของว่าจะมีสินค้าอะไรบ้างที่สามารถ เอามาคัด เอามาใส่เผื่อๆไปขายได้ด้วย เราลองมาดูกันนะฮะวันนี้ไป ลองมาดูกันก่อนฮะว่า คือของมันก็ปะปายเนาะ มันมีเยอะมาก เราก็ต้องมานั่งคัดกันดูว่าจะเจอของ rare item หรือเปล่า ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
ตัวไหนครับ ตัวนี้ไม่ขายครับ ตัวนี้เอาไว้โชว์
อ๋อเอาไว้โชว์ พอดีจะสงสัยนะว่าตลาดกับแก้นี่คือที่ไหนใช่ไหมฮะ ที่ที่นี่คือสกลนครนะครับ ผมก็มาย้ายถิ่นฐานอยู่ที่สกลนคร ตลาดที่นี่มีความคล้ายเออตลาดปัดแถวบ้านเราเนาะ เจอรีด้วย นี่น่าจะเป็นงานใหม่งานรี แชมเปี้ยนก็มีนะครับ แชมเปี้ยน ซันตาครูซ ลองเลาะๆไปเรื่อยๆครับ เราไม่รู้ว่าจะไปเจอร้านไหนเจอของร้านไหน อ่ะ ไปกันต่อครับ เลาะกันไปเรื่อยๆ แต่เสื้อเมื่อกี้ก็คือใช่เลยนะ เสื้อตัวเมื่อกี้ที่เขาแขวนโชว์เขาไม่ขายด้วย คือใช่เลยรุ่นเก่าผ้าบางห้าสิบ เอาเรื่องอยู่นะ ของเยอะมาก เยอะจัด ไม่ต้องไปนั่งลือนั่งคัดกันนะ เดี๋ยวเราไปดู ร้านข้างหน้าดีกว่า ไปดูร้านข้างหน้ากัน เมื่อกี้มีแฟนโทรมาครับบอกว่ามาดูเสื้อให้หน่อย เป็นร้านแรกที่เราไปที่ไปถามเสื้อเขาจะเขาไม่ไม่ขายไงเสื้อที่เขาแขวนลองไปดูกัน ก็สมัยก็จะเป็นแบบว่างานรุ่นใหม่หมดเลยครับ แต่ก็มีบางลายก็คือลายมันก็สวยมันสามารถไปใส่เล่นได้ ราคาถูกๆ อย่างนี้คือราคาที่เขาบอกติดขายเลยใช่ไหม อันนี้ก็อย่างนี้ก็ร้อยหกสิบบาท อือฮึ ใช่ อ่ะก็จะเป็นราคาประมาณนี้ ดูกันไปเรื่อยๆครับว่าเราจะเจออะไรบ้าง ถือว่าหายากอยู่นะของ rare item ที่นี่ ส่วนใหญ่เสื้อมันก็จะเป็นงานแบบสเวตเตอร์ซะส่วนใหญ่นะสเวตเตอร์มี hood แล้วก็จะมีเป็น feel แบบผ้าร่ม อันนี้ใกล้ช่วงหน้าหนาวด้วยตอนนี้เสื้อแบบเสื้อหนาวเพียบ ยังไม่ได้ของที่แบบว่าตรงกับสายที่เราใส่เลย อันนี้ handmade ว่า handmade handmade made in Honduras ราคากี่บาท อ่า ร้อยหกสิบบาท นี่ก็ถือว่าไม่แพงนะ ถูก ร้อยหกสิบบาท ถูกมาก จริงๆคืออยากได้แบรนด์ทอมมี่ พวกโปโลอะไรเนี้ย น่าจะหายาก ถ้าเจอทอมมี่นี่คือ rare เลยนะเนี่ย เริ่มต้นดูจากลายก่อน หาลาย ถ้าเจอลายถูกใจก็ ก็จะไปจะไปดูที่ป้ายแล้วว่า ดูผ้าดูตะเข็บอะไรเงี้ยว่ามันจะใช่ใช่หรือเปล่าจะเป็นของวินเทจหรือเปล่า ประมาณนี้ฮะ ส่วนใหญ่มันก็คืองานรุ่นใหม่หมดเลยเนาะ น่าจะเป็นหางๆละ หัวหัวน่าจะไปหมดละ เดี๋ยวว่าวันนี้ถ้าไม่ได้ของถือว่ามาเดินเที่ยวเนาะพาพาคนมาดูว่าตลาดอ่ากับแก้ที่สกลเป็นยังไง หายากของเยอะ หายากมากก็ต้องมานั่ง นั่งคัดทีละราว และอย่างอยู่กรุงเทพคือไม่ได้มานั่งคัดอย่างนี้นะที่ที่สวนจตุจักรอ่ะ ส่วนใหญ่คือเดินแล้วก็เดินดูตามที่เขาแขวนโชว์แล้วเนี่ยก็จะไปจับอะไรอย่างนั้นมากกว่ามานั่งคัดอย่างนี้คือเหนื่อย มันเยอะจัด จะไปดูที่เขาคัดมาแล้วที่แบบแขวนโชว์ตัวสวยๆเนี่ยอย่างนั้นนะจับจับของง่ายแล้วเราก็ไปไปเช็คดูอย่างนั้น ง่ายสุด
อันนี้มันเหมือนแหล่งสำหรับแบบพวกพ่อค้าแม่ค้านะฮะ
ใช่พ่อค้าพ่อค้าแล้วก็ชาวบ้านที่แบบว่าหาของถูกๆไปใส่กันเนาะแล้วเพราะว่าราคามันก็ต้นทุนมันสูงอะถูกมากเนี่ยเสื้อยืดตัวละไม่กี่บาทห้าสิบบาทอย่างสเวตเตอร์ตัวร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ เนี่ย แต่เจอตัวที่เขาแขวนเนี่ยพ่อค้าไม่ขายคือตัวนั้นคือผ้าห้าสิบเลยผ้าบางแต่พ่อค้าไม่ขายเอาไว้แขวนโชว์ ต้องแบบใช้เวลากับมันอะของพวกนี้ ใช้เวลาดูมัน ทั้งวันถ้าอยากได้ของแบบ เอาของไปขาย แต่ก็มีนะแบบว่ารุ่นน้องแบบว่าเจอตลาดพวกเนี้ย โอ้โหชอบเลยไปนั่งคัดกัน พวกพ่อค้ารุ่นน้องที่สวนอะ มี Off-White ด้วยนะ ไว้แต่สาย Off-White สาย street ไม่ถนัดเลย ไม่รู้เขาดูกันยังไงนะ เราก็เลาะไปเรื่อยๆฮะเลาะดูกันไปเรื่อยๆโอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอลายเซ็นนะ นี่เลยตรงนี้เลยพี่
เซ็นเซอร์เลยเหรอ
ใช่เป็นไอดอลที่รักมานาน
มีคนมาขอลายเซ็นด้วย ถือว่าทรงอันนี้คือได้เลยนะ ทรงนี้คือได้เลยนะ ทรงสวย เบอร์นี้คือทรงได้นะสำหรับถ้าคนชอบ เอาไปใส่ได้ ก็ได้มาตลาดกับแกเรียบร้อยเนาะของเยอะจัดไม่รู้ว่า มันยังไม่เจอของที่ใช่นะวันนี้ นี่แหละฮะตลาดกับแก้ที่ชาวสกลนครชอบมาจับของซื้อของของถูก อาจจะเจอของดีบ้างแต่วันนี้ไม่ได้อะไรเลย ครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ